ไปเที่ยวที่สำคัญทางการเมืองไทยกัน
ไป
และตอนนี้เราอยู่ที่ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เป็นหนึ่งในอนุสาวรีย์สำคัญทางประวัติศาสตร์และสัญลักษณ์ทางการเมืองของประเทศไทย สร้างขึ้นในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ในสมัยจอมพล ป. พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรี มีจุดประสงค์เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานรำลึกถึงเหตุการณ์การปฏิวัติสยามในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ทุกองค์ประกอบของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยล้วนมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงการปกครอง และคณะราษฎรซึ่งเป็นผู้ทำการปฏิวัติ ประกอบด้วย พานรัฐธรรมนูญ ปีกสี่ด้าน ปืนใหญ่ เจ็ดสิบห้า กระบอก พระขรรค์หกเล่ม และภาพนูนต่ำบนฐานทั้งสี่ของปีก ผู้ออกแบบหลักคือ หม่อมหลวงปุ่ม มาลากุล งานปั้นประติมากรรมประกอบออกแบบโดยศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรี ด้วยชื่อและความหมายเชิงสัญลักษณ์ ประชาธิปไตย ทำให้อนุสาวรีย์แห่งนี้กลายเป็นพื้นที่สำคัญและเป็นสัญลักษณ์ของการชุมนุมทางการเมือง เพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยมาอย่างยาวนานหลายครั้งในประวัติศาสตร์ไทย
และนี่คือ หลักกิโลเมตรที่ศูนย์
หลักกิโลเมตรที่ศูนย์ เป็นสัญลักษณ์สำคัญที่มักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นของถนนสายหลักทั้งหมดในประเทศไทย แต่ในความเป็นจริงแล้วมีที่มาที่ไปที่ซับซ้อนกว่านั้น โดยตั้งอยู่บริเวณหัวมุมถนนดินสอ ตัดกับถนนราชดำเนินกลาง ใกล้กับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย สร้างขึ้นสมัยจอมพล ป. พิบูลสงคราม เพื่อเป็นเครื่องหมายแสดงจุดเริ่มต้นของการวัดระยะทางในถนนสายหลักบางเส้น นอกจากนี้การสร้างยังเป็นส่วนหนึ่งของโครงการปรับปรุงถนน และสร้างถาวรวัตถุเพื่อเฉลิมฉลองวันชาติอีกด้วย หลักกิโลเมตรที่ศูนย์เป็นเพียงสถาปัตยกรรมที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์เท่านั้น ซึ่งมีความสัมพันธ์โดยตรงกับเหตุการณ์ทางการเมืองในยุคคณะราษฎร เนื่องจากตั้งอยู่ใกล้กับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย และเป็นสถานที่สำคัญในการชุมนุมทางการเมืองหลายครั้งในประวัติศาสตร์ไทย ทำให้หลักกิโลเมตรแห่งนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย และการแสดงออกทางการเมืองในยุคสมัยต่างๆ
ตอนนี้เราอยู่กันที่
นิทรรศการรัตนโกสินทร์
นิทรรศน์รัตนโกสินทร์เป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรม และมรดกของกรุงรัตนโกสินทร์ ตั้งอยู่บนถนนราชดำเนินกลางใกล้กับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย บริหารงานโดยสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ ปัจจุบันคือสำนักงานพระคลังข้างที่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้และแหล่งรวบรวมข้อมูลเรื่องราวของกรุงรัตนโกสินทร์ที่สมบูรณ์ที่สุด และเพื่อให้ประชาชนได้เรียนรู้และภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของชาติ อาคารนี้ปรับปรุงและบูรณะจากอาคารเดิมในสมัยรัชกาลที่ ห้า ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่สำคัญที่เปรียบเสมือนประตูสู่กรุงรัตนโกสินทร์
ชมถนน นั่งรถลาก แล้วก็กินขนมด้วยไงเจ้าคะ แหม หล่อนนี่มันสมกับที่อยู่ไกลหอกลองจริง ๆ เลยนะ เอาล่ะ ตามแต่ใจหล่อนเถิดแม่คุณ
ตัวอาคารเป็นสถาปัตยกรรมแบบโคโลเนียลที่สร้างขึ้นในช่วงสมัยรัชกาลที่ ห้า เพื่อให้เป็นส่วนหนึ่งของถนนราชดำเนินที่ได้แนวคิดมาจากถนนชองเอลิเซ่ในกรุงปารีส ภายในตัวอาคารแบ่งการจัดแสดงออกเป็นห้องนิทรรศการต่างๆ ที่นำเสนอเรื่องราวของกรุงรัตนโกสินทร์ในช่วงต่างๆ ตั้งแต่การสถาปนากรุงในสมัยรัชกาลที่ หนึ่ง จนถึงปัจจุบัน โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย เช่น สื่อผสมเสมือนจริง สี่ มิติ และการจำลองบรรยากาศ เพื่อให้ผู้ชมได้สัมผัสกับเรื่องราวอย่างมีชีวิตชีวา อาคารเดิมออกแบบโดยสถาปนิกหลายท่าน รวมถึง หม่อมหลวงปุ่ม มาลากุล และคุณหมิว อภัยวงศ์ ซึ่งสร้างขึ้นตามพระราชดำริของรัชกาลที่ ห้า ในส่วนของการออกแบบภายในและนิทรรศการนั้น ดำเนินการโดยบริษัทไรท์แมนจำกัด แม้ว่านิทรรศน์รัตนโกสินทร์จะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับการชุมนุมทางการเมืองเหมือนกับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย แต่ด้วยทำเลที่ตั้งที่อยู่บนถนนราชดำเนิน ซึ่งเป็นพื้นที่หลักของการชุมนุมทางการเมืองหลายครั้งในประวัติศาสตร์ ทำให้ตัวอาคารและบริเวณโดยรอบเป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์เหล่านั้นโดยปริยาย
ถึงแล้ว
ศาลหลักเมือง
ศาลหลักเมือง เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญอย่างยิ่งของกรุงเทพมหานครและประเทศไทย ศาลหลักเมืองสร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เมื่อทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานี โดยมีพระราชพิธียกเสาหลักเมืองขึ้น ณ ชัยภูมิอันเป็นศูนย์กลางของพระนคร ตามธรรมเนียมโบราณที่มีมาเพื่อเป็นสิริมงคลเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของประชาชน และเพื่อเป็นการแสดงว่าได้สร้างเมืองขึ้นอย่างเป็นทางการ การก่อสร้างศาลหลักเมืองในครั้งแรกนั้น เป็นไปตามพระราชดำริและธรรมเนียมการสร้างเมืองในสมัยนั้น โดยมีช่างและผู้เชี่ยวชาญจากกรมช่างสิบหมู่ เป็นผู้ดำเนินการก่อสร้าง ในส่วนของสถาปัตยกรรมตัวศาลที่เห็นในปัจจุบัน มีการบูรณะและปรับปรุงโดยกรมศิลปากรเป็นผู้ควบคุมงาน ศาลหลักเมืองมีความสัมพันธ์โดยตรงกับประวัติศาสตร์การสร้างชาติ และสถาบันพระมหากษัตริย์ ในฐานะผู้สร้างเมือง การเป็นศูนย์กลางทางจิตใจของบ้านเมือง ทำให้ศาลหลักเมืองไม่ได้เป็นสถานที่ชุมนุมทางการเมืองโดยตรง แต่เป็นสถานที่ที่ผู้คนให้ความเคารพสักการะเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของบ้านเมือง
แฮ่ตอนนี้เราอยู่กันที่
อนุสาวรีย์พระเจ้าตากสิน
อนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เป็นอนุสาวรีย์สำคัญที่แสดงถึงพระเกียรติคุณของพระองค์ในฐานะวีรบุรุษผู้กอบกู้เอกราช อนุสาวรีย์แห่งนี้มีจุดเริ่มต้นในปี พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โดยสสธนบุรีในขณะนั้น ได้เสนอให้มีการสร้างอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสิน เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานแห่งความกล้าหาญและความเสียสละของพระองค์ โดยรัฐบาลได้อนุมัติให้มีการจัดสร้างและเลือกที่ตั้งณวงเวียนใหญ่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติและเตือนใจให้ประชาชนชาวไทยรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ อนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เป็นพระบรมรูปหล่อด้วยโลหะรมดำในท่าประทับบนหลังม้าทรงพระแสงดาบ ผู้ปั้นอนุสาวรีย์แห่งนี้คือศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรี
ตะเนวตอนนี้เราอยู่ที่
มิวเซียมสยาม
มิวเซียมสยามเป็นพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งแรกของไทย ที่เน้นการสร้างประสบการณ์ที่สนุกสนานและโต้ตอบได้ โดยตั้งอยู่ในอาคารเก่าแก่ของกระทรวงพาณิชย์ อาคารมิวเซียมสยามถูกสร้างขึ้นในรัชสมัยของรัชกาลที่ หก เพื่อใช้เป็นที่ทำการของกระทรวงพาณิชย์ ออกแบบโดยสถาปนิกและวิศวกรชาวอิตาเลียน ต่อมาในปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด รัฐบาลได้มีมติให้จัดตั้งสถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติขึ้น และปรับปรุงให้เป็นพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้ โดยมีจุดประสงค์เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และตัวตนของคนไทย ในรูปแบบที่ทันสมัยและสร้างสรรค์ ตัวอาคารเป็นสถาปัตยกรรมแบบนีโอคลาสสิกที่ผสมผสานกับความเหมาะสมกับสภาพอากาศเขตร้อนของไทย มีการอนุรักษ์โครงสร้างเดิมและร่องรอยการใช้งานเมื่อครั้งเป็นกระทรวงพาณิชย์เอาไว้ ภายในประกอบด้วยห้องนิทรรศการถาวรชุด ถอดรหัสไทย ที่เล่าเรื่องราวความเป็นมาของความเป็นไทย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ผ่านเทคโนโลยีที่ทันสมัย เช่น การจำลองบรรยากาศ การใช้สื่อผสม และกิจกรรมโต้ตอบต่างๆ มิวเซียมสยามตั้งอยู่ในพื้นที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ ใกล้กับพระบรมมหาราชวังและถนนสนามชัย ซึ่งเป็นเส้นทางหลักในการเดินขบวนและประกอบพระราชพิธีสำคัญต่างๆ ตัวนิทรรศการภายในเองก็มีการนำเสนอเรื่องราวของความเป็นไทยในแง่มุมต่างๆ ซึ่งอาจรวมถึงการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและการเมืองที่ผ่านมา
วันนี้เรากำลังจะเดินไปวัดอรุณกันนะคะทุกคน
ครับเจอกันที่วัดอรุณครับ
เจอกันที่วัดอรุณค่ะ ถึงแล้ว วัดอรุณ
วัดอรุณราชวราราม หรือที่รู้จักกันในชื่อวัดแจ้ง เป็นหนึ่งในวัดที่มีประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับราชธานีมาโดยตลอด วัดอรุณสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยาเดิมชื่อวัดมะกอก และได้มีการเปลี่ยนชื่อเป็นวัดแจ้ง ในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เนื่องจากพระองค์ทรงเสด็จกลับจากกอบกู้เอกราช และได้ทรงสถาปนาให้เป็นวัดในเขตพระราชฐาน ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สองได้มีการบูรณะครั้งใหญ่ และพระราชทานนามว่าวัดอรุณราชวราราม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นมหาธาตุประจำพระนคร และเป็นศูนย์กลางทางจิตใจของชาวกรุง สถาปัตยกรรมของวัดอรุณโดยเฉพาะพระปราง มีนัยสำคัญที่ลึกซึ้งตามความเชื่อคติไตรภูมิและคติจักรพรรดิราช พระปรางเปรียบเสมือนเขาพระสุเมรุ ซึ่งเป็นศูนย์กลางแห่งจักรวาล รายล้อมด้วยปรางบริเวณที่เปรียบเสมือนเขาสัตตบริภัณฑ์ พระอุโบสถเปรียบเสมือนชมพูทวีป ประติมากรรมต่างๆ มีการประดับด้วยยักษ์และตุ๊กตาจีน ซึ่งแสดงถึงศิลปะที่ผสมผสานระหว่างไทยและจีน ยอดพระปรางประดิษฐานมงกุฎซึ่งสื่อถึงคติพระอินทร์อันเป็นการเน้นย้ำถึงพระราชอำนาจและอุดมคติของพระมหากษัตริย์ในสมัยนั้น วัดอรุณมีความผูกพันโดยตรงกับประวัติศาสตร์การเมืองไทยตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรี โดยเป็นวัดประจำราชธานีในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ วัดอรุณยังคงเป็นสถานที่สำคัญที่ใช้ในพระราชพิธีต่างๆอีกด้วย
และที่นี่คือ
วัดประชาธิปไตยหรือ
วัดพระศรีมหาธาตุ
วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร สร้างขึ้นในปี พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ในสมัยจอมพล ป. พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรี โดยมีจุดประสงค์เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานของการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตย และเพื่อเป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุและกิ่งพระศรีมหาโพธิ์ที่ได้รับจากประเทศอินเดีย ในช่วงแรกเริ่ม การก่อสร้างวัดแห่งนี้มีชื่อเรียกว่าวัดประชาธิปไตย ซึ่งแสดงถึงจุดประสงค์หลักในการสร้างที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงการปกครอง การสถาปัตยกรรม รูปแบบการก่อสร้างผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมแบบตะวันตกและพุทธศาสนา มีการสร้างอาคารและปูชนียวัตถุต่างๆที่สำคัญ เช่น พระเจดีย์ศรีมหาธาตุ ซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ ปูชนียวัตถุสิ่งสำคัญภายในวัดคือพระศรีมหาธาตุ ซึ่งเป็นพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากประเทศอินเดีย เป็นสัญลักษณ์ของการนำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเป็นศูนย์กลาง การก่อสร้างวัดในยุคสมัยนั้นมีคณะกรรมการและผู้เชี่ยวชาญหลายท่านมาเกี่ยวข้องในแต่ละส่วน เช่น กรมศิลปากร แต่ก็มีแหล่งข้อมูลที่ระบุว่ามีสถาปนิกและช่างผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้ด้านการออกแบบและการก่อสร้างในยุคนั้นเข้ามามีส่วนร่วมด้วย วัดพระศรีมหาธาตุมีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับเหตุการณ์ทางการเมืองไทยในยุคคณะราษฎรอย่างชัดเจน เนื่องจากสร้างขึ้นโดยรัฐบาลในสมัยนั้นเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานของการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญที่สะท้อนถึงอุดมการณ์ของคณะราษฎรในการสถาปนาระบอบประชาธิปไตยในสังคมไทย
และที่สุดท้ายของเราในวันนี้ก็คือ
แยกราชประสงค์เป็นย่านสำคัญทางเศรษฐกิจและการค้าของกรุงเทพมหานคร และยังเป็นจุดรวมของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนให้ความเคารพอย่างสูง โดยมีประวัติและเรื่องราวที่น่าสนใจมากมาย แยกราชประสงค์ตั้งชื่อตามสะพานราชประสงค์ที่ทอดข้ามคลองแสนแสบ มีจุดเริ่มต้นมาจากโครงการตัดถนนและพัฒนาพื้นที่เพื่อรองรับการขยายตัวของเมือง โดยเป็นศูนย์กลางของห้างสรรพสินค้าชั้นนำ โรงแรมหรู และอาคารสำนักงานมากมาย แยกราชประสงค์เป็นที่ประดิษฐานของเทพเจ้าสำคัญหลายองค์ ทำให้ได้รับความนิยมในฐานะศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งประกอบด้วยพระพรหมเอราวัณ พระตรีมูรติ พระพิฆเนศ พระแม่ลักษมี และท้าวสุรสีหนาท แยกราชประสงค์มีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับเหตุการณ์ทางการเมืองไทยหลายครั้ง พื้นที่แห่งนี้เคยเป็นจุดศูนย์กลางของการชุมนุมใหญ่ของกลุ่มคนเสื้อแดงในปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งสะท้อนถึงความขัดแย้งทางการเมืองและการแบ่งขั้วในสังคมไทย จนกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเปราะบางทางการเมืองในยุคนั้น ต่อมาในอีกทศวรรษถัดมา แยกราชประสงค์ก็ยังคงเป็นพื้นที่แห่งการแสดงออกทางการเมือง เมื่อเยาวชนและประชาชนจำนวนมากออกมาชูสามนิ้ว เพื่อสื่อถึงเสรีภาพ ความเสมอภาค และประชาธิปไตย ภาพการชูมือในสถานที่เดียวกันจึงไม่ใช่เพียงการประท้วง แต่เป็นการสืบทอดสัญลักษณ์ของการต่อสู้จากคนละยุคมาสู่เวทีเดียวกัน ดังนั้นแยกราชประสงค์จึงไม่ใช่แค่สี่แยกเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว หากแต่เป็นสี่แยกแห่งประวัติศาสตร์การเมืองไทย ที่บันทึกทั้งความขัดแย้งและความหวังของประชาชนชาวไทยตลอดหลายช่วงเวลาที่ผ่านมา
ก็หวังว่าคลิปของพวกเรานะคะ ก็จะให้ความรู้ให้กับทุกคนนะคะ ได้ไม่มากก็น้อยค่ะ บ๊ายบาย
เอาไว้ไปเที่ยวด้วยกัน ดีกว่า เอาไว้ไปดูด้วยตาวันไหนสักวัน ดอกไม้ในป่าคงสวยกว่าในแจกัน เก็บไว้ให้ฉันได้ชื่นใจด้วยคน แค่เก็บภาพสวยๆ
มืดมากเลยอะ
ไม่มืดแสงเข้าแล้ว
ไปเที่ยวที่สำคัญทางการเมืองไทยกัน
ไป
แค่เธอรับปากจะไปเที่ยวกับฉัน แค่เท่านี้ก็ชื่นใจที่เธอเห็นความสำคัญ สิ่งเล็กน้อยรอบตัวฉันและเธอ อยากขอบคุณ ที่ห่วงใย อยู่ที่ไหนก็นึกถึงกันเสมอ แต่ภูเขาทะเลดอกไม้ไม่ใช่ของของฉันและเธอ เก็บมันไว้ให้มันอยู่ของมัน เอาไว้ไปเที่ยวด้วยกัน